ครับผมมื้อนี้ก็โอ้ผมก็มาซื้อของครับก็ได้เห็นคนไทยมาเฮ็ดงานนะครับมาใหม่มาแท็กสองครับผม ก็ถ่ายเพิ่นเพิ่นมาเก็บบักสติม นี่นะครับลังสติมเพิ่น อันนี้ได้บักนาวนำสี่หน่วย นี่บักสติม อืมเป็นไงนะครับมาเฮ็ดงานทั้งจังหวัดใดครับนี่
เชียงรายครับ
แถวเชียงรายครับอ๋อ ครับนี่สติมเขาเก็บใส่กระมังครับ ใส่กระแปงใส่กระมัง อืม มาแท็กสองครับอันนี้ก็มาแท็กสองคือกันเด้อ นะครับก็มาไทยมาเบิ่งเพิ่น ก็มาเฮ็ดงานเก็บพอดีผมมาซื้อของก็เลยเห็น ก็เลยมาคุยนำเพิ่นนะครับถามสารทุกข์สุขดิบ ทั่วไปน่ะคนไทยคือกันแหละเนาะเจอหน้ากันทักทายกันเนาะ
ครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ครับ
เก็บหมากสติมครับ มารอบนี้ มาวันวันที่วันที่อ่าเท่าใดก่อนเนาะ
วันที่วันที่ห้า
อ๋อมาวันที่ห้าครับ
ที่ที่หก
พอดีอ้ายเพิ่นมาวันที่ห้าฮอดวันที่หกนะครับก็ มาเฮ็ด ห้าตุลาหกเจ็ดนะครับก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่เก็บหมากสติม พอดีมันเป็นตรงที่ว่าผมมาซื้อของกินพอดีนะคุยนะครับ ตามภาษาคนไทยเนาะทักทายกัน
ครับ
ครับ ว่าเป็นจังใดมาจังใด นะครับก็สอบถาม เบื้องต้น พอบอกรายละเอียดคร่าวๆได้บ่ครับว่าค่าค่าเดินทางค่าหยังจังใดเนี่ยประมาณโดยประมาณคร่าวๆก็ได้
ประมาณแสนห้านะ
อ๋อประมาณ นี่ครับอ้ายเพิ่นว่าประมาณประมาณแสนห้ารวมเบ็ดเสร็จเล่นบ่ครับนี่
แม่น
นะครับมื้อนี้ผมก็บ่ได้มารบกวนเวลางานเพิ่นหลายปานใดดอกครับพอดีมาจอดรถใกล้ๆเพิ่นก็เฮ็ดงานนำผมก็ย้านนายจ้างเพิ่นเห็นนะว่ามาชวนคุยนะ <laughs> ประมาณแสนห้าเด้อครับเพิ่นว่าแสนห้าโดยประมาณ เบ็ดเสร็จเนาะ
ครับ
ค่าเครื่องค่าออฟฟิศค่าหยังเนาะ
ครับ
อ่า คือ ผมก็สอบถามมาหลายๆคนครับว่าบางคนก็ อ่า มาบ่เท่ากันเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่
บ่
เออแต่ละออฟฟิศแต่ละคนแต่ละเจ้านี่มาบ่ซ้ำกันดอก
คนก็แสนเจ็ด
ครับ
คนก็แสนห้า
เพราะว่าบางบางคนก็เสียค่าออฟฟิศแต่ว่ามาซื้อค่าเครื่องเองก็มี ซื้อค่าเครื่องเองบางเทื่อแบบอาจจะโดดขึ้นไปโหยเกือบ
ห้าหมื่นว่ะ
เกือบ เออห้าหกหมื่นก็มีเด้ เรทเงินเวลาซื้อเครื่องเนาะ
ครับนี่คือมันตก
ถ้า ครับผม ถ้าถ้าวีซ่าออกมันได้ซื้อโว้ยเจ็ดแปดหมื่นก็ต้องได้ซื้อแล้วแม่นบ่อ้าย
ครับ
นั่นเห็นบ่ครับ มันก็ขึ้นอยู่นำ นำเวลานำสถานที่นำครับในช่วงช่วงจังหวะนำมันบอกบ่ได้ครับ ว่าบางคนเป็นหยังคือมา แปดหมื่นบางคนคือมาแสนสองแสนสามแสนห้าแสนแปดมัน มันกำหนดบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
อ่า
ครับผม อันนี้มันก็ขึ้นอยู่นำช่วงจังหวะของแต่ละคน โอเคครับผมก็บ่ทันได้สัมภาษณ์อ้ายเลาหลายดอกเพราะว่ามันก็เป็นเวลางานเพิ่นเนาะผมก็บ่ได้รบกวนเพิ่นหลาย ครับผม ก็ขอคุยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขอบคุณครับโอเคครับผม